สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุหมองสุบอลล่ะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพญายชายพาเลาะเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศเศร้าๆครับผม บรรยากาศช่วงเศร้าๆนี่แหละครับสภาพบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาอีสานบ้านเฮาครับผม เขาเพิ่นกะยังทันได้เกี่ยวครับผม นี่ส่วนฝั่งทางนี้กะเกี่ยวออกแล้วครับ พุ่นละครับหน้าพ่อใหญ่ชาย กะอยู่ห่างออกไปครับแนมเห็นละครับผม อันนี้ก็เป็นทางดำครับความเจริญพาด เข้ามานำไฮ่นำนาเบิดละครับซุมื้อนี้ นี่เช้านี้ก็สิพามาเลาะยามบ่วงหนูเนาะครับ บ่วงหนูใส่ไว้มื้อวานนี่นะครับลวดเบอร์14ลวดปราบเซียน เป็นจังไดมา ลุ้นกันพี่น้อง สิปราบเซียนได้หรือสิโดนเซียนปราบ มาลุ้นกันครับ เพราะว่าพ่อใหญ่ชายใส่เบอร์13แล้วมันขาด ปีนี้ขาดนับเทื่อบ่ได้แล้วครับผม อะไรมันจะขนาดนาด พ่อใหญ่ชายก็เลยศูนย์ ศูนย์ก็เลยจัดตัวเบอร์14ครับผม นี่ครับ เอาบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนางามๆมาฝาก พี่ต้อนน้องผู้อยู่ทางไกลเนาะครับผม ผู้บ่มีโอกาสได้มาพ้อมาเห็นครับผม เบิ่งแล้วก็พอได้คิดฮอดคิดถึงอีสานบ้านเฮา ไอ้อย่าเว้าหลายยายห่างมาลุ้นหนูกันต่อครับผม ลุ้นยามหนูลุ้นยามหนู จะหมานหรือเปล่า จะมีแต้มไหม ที่มีแต้มกลับเมือบ่ครับ มาลุ้นครับพี่น้อง ค่อยๆไปครับ ป่าเขาเพิ่น เอ้าโดนแล้วครับพี่น้องโดนแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับ โดนแล้วครับผม โดนแล้วโดนแล้ว นี่ครับผม นี่ครับนี่ครับ อุ้ย เดี๋ยวครับพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องก่อนครับ โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ไซส์งามๆ นี่ครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม บ่ผิดหวังครับผม มันแหละครับ โดนเขาเต็มข้อ อยู่ครับผม อยู่เรียบร้อยอยู่จ้องพอง ในที่สุดก็ปราบเซียนจนได้ใส่ถุงหมันก่อนพี่น้อง ใส่ลงไปในถุงนี่ละ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อไปครับผม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วหนึ่งแต้ม ผมว่ามันเบอร์ 14 สิบ่ทำงาน เอฟซีผู้ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับ ว่าลวดเบอร์ 14 มันแข็ง แข็งมันใหญ่ มันบ่ดีด ผมก็เลยบอกว่า หนูตัวใหญ่น่ะมันบ่มีปัญหาดอกครับ ถ้าหนูใหญ่จั่งใดก็ดีด เพราะว่าหนูใหญ่มันไปแฮง แต่ว่าถ้าเป็นหนูน้อยนี่ บ่ดีดก็ซ่างมัน บ่เอา ตัวน้อยพะนะ ยังบ่ยังก็ฮองท้องไว้ละครับ หนึ่งแต้มครับผม ลุ้นกันต่อ โอ้ย มีแต่หญ้าอีหยังบุญ พูดอะ หญ้าแนวนี้ไหม หญ้าปักเสือ กลับเมือบัดนี้ เมียจ่มเด้บัด จ่มว่าไปหม่นป่าหญ้าอีหยังมา เขาขี้คร้านเก็บ เขาเก็บออก ไปแล้วครับ ยายแตงบ่จ่มให้แล้วมื้อนี้ มื้อใดบ่หมานเมียก็จ่ม มาพี่น้อง มาลุ้นกันต่อไป ลุ้นกันไต่ปอครับผม ลุ้นไต่ปอ ถามมาฟังทางนี้พี่น้อง ฟังทางนี้เป็นจังได๋ หลังนี้ก็ไม่โดน มีทรายไว้ มีทรายใส่ไว้อยู่นี่ตัว บ่วงอยู่นี่ตัว เดี๋ยวลุ้นกันอีกพี่น้อง มีลุ้นต่อไปเรื่อยๆ บ่โดนครับ มันก็บ่โดน พุ้นน่ะ ฮอยมันแตกเอเรียอยู่ครับ ฮอยมันเอาเข้ามากิน พุ้นน่ะ หนูยามนี้มันก็เป็นช่วงอุดมสมบูรณ์ของมันเนาะครับ มันก็สิพยายามสะสมอาหาร เอาเข้าเข้าไปกินในฮูมัน ตุนไว้ มันก็มีเล้าเข้าของมันคือกันล่ะ เล้าเข้าหนู มันเอาเข้าไปไว้ในโพรงมัน ไว้ถ้ากินยามมันขาดแคลน คือกันกับคนล่ะครับผม เงียบครับพี่น้อง มันสิได้แต้มเดียวหั่นบ่ มีแต้มเดียวบ่ครับ ได้แต้มเดียวนี่บ่พี่น้อง เอา ครับผม เป็นอันว่าได้แต้มหนึ่งครับผมพี่น้อง หญ้านี่ก็เต็มเสื่อหนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หญ้าอิหยังบุญ ปักฮอดถุงพุ้นน่ะ นี่ ได้แต้มเดียวครับ แต้มหนึ่งครับ ใส่งามๆ ครับผม ครับ หลังจากนี้พ่อใหญ่ชายก็สิได้หลบเมือเฮ็ดเวียกครับผม บาดนี้ตากข้าว มื้อนี้บรรยากาศก็ลมวีวี จั่งลมมาละบาดนี้ บ่แม่นสิได้แล่นบ่าวซะบ่ล่ะ พ่อใหญ่ชายเฮ็ดบ่าววงเดือนกับบ่าวจุฬาไว้ ว่าสิไปแล่น ลมก็บ่มีจักเทื่อ มันก็มีลมครับผม มื้อนี้บรรยากาศดีดีครับ บ่คือมื้อวาน มื้อก่อน มื้อวาน มื้อก่อนยามมื้อแลงแหม ฝนตกลงมาครับผม ช่วงประมาณ 6 โมงแลงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิดสู่ผู้สู่คนล่ะครับ เอฟซีเบิดสู่หม่องสู่บ่อนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ กะมาแล้ว เข้ามาเบิ่งแล้วกะฝากติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้มีส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม